ครับก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ในโมดูลนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ Essential Neuroanatomy นะฮะ ซึ่งโดยศัพท์แล้วเนี่ยคำว่า anatomy เนี่ยคือแปลว่ากายวิภาคศาสตร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาชาวบ้านหน่อยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของโครงสร้างในระบบ neuro หรือว่าในระบบประสาทนั่นเองนะครับ ที่มันมีความสำคัญในการเรียนรู้ในโมดูลหรือว่าใน session ต่อๆไปนะฮะก็จะเป็นเนื้อหาสำคัญในในบทนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาจริงๆ ว่าโครงสร้างในระบบประสาทมันมีอะไรสำคัญบ้างเนี่ยนะครับ เรามา introduce กันก่อนนิดหน่อยว่าจริงๆแล้วสมองนะฮะ ซึ่งสมองเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่สำคัญเนาะในระบบประสาทเนี่ยนะครับ สมองของคนเราหรือว่าสมองในสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น processing unit นะครับ ก็คือเหมือนเป็น ซี พี ยู เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนั่นแหละนะครับปกติเวลา ซี พี ยู ทำงานเนี่ยเราก็ทำงานโดยการ key input เข้าไปถูกปะไม่ว่าจะเป็นการ key input ผ่านทางคีย์บอร์ดหรือว่าคลิกทางเมาส์อย่างเงี้ย แล้วก็จะเกิดเป็น output ต่างๆออกมา แล้วก็โชว์ให้เราแสดงแสดงผลให้เราเห็นถูกไหมครับ สมองก็คล้ายๆกันฮะ มันก็มี input กับ output เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า input ของสมองเนี่ยคงไม่ได้มีใครพิมพ์คีย์บอร์ดสั่งการเข้าไปในสมอง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ sensory input นี่แหละว่าเฮ้ยตอนนี้สิ่งแวดล้อมเนี่ย environment ที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยมันมีมันมีอะไรบ้างหรอ เช่นเรามองเห็นอะไรอยู่หรอ มีอะไรมาสัมผัสเราอยู่หรอ หรือเราได้ยินเสียงอะไรบ้างหรอ นะครับ พวกนี้ก็เป็น sensory information ทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็เป็น input ของสมองนี่แหละนะครับ เมื่อสมองมันรับ input ต่างๆ เหล่านี้เข้ามาแล้วเนี่ยว่าเอ้ย environment ตอนนี้หรือว่าสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันมีอะไรกระทำต่อเราอยู่บ้างเนี่ย มันก็จะคิดเพื่อเพื่อเพื่อตอบเพื่อตอบสนองก็คือประมวลผลเพื่อตอบสนองนั่นเองว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เราควรตอบสนองต่อมันยังไงดีนะครับ พูดแล้วงงยกตัวอย่างดีกว่าฮะ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติเรากำลังขับรถไปเที่ยวสักที่หนึ่งอยู่นะครับ เช่นมีเป้าหมายไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรก็ว่าไปนะ เสร็จแล้วอยู่ๆเนี่ยดันมีสุนัขวิ่งมาตัดหน้ารถนะครับ ซึ่งแน่นอนเราเป็นคนขับรถอยู่เนี่ยตาเราอะมองเห็นสุนัขอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆก็ถือเป็น visual information ถูกปะคือเป็นข้อมูลที่ที่ที่เกิดจากการมองเห็นนะครับ ซึ่งวิ่งเข้าไปในสมองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสมองเนี่ยมี sensory input แล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือของสไลด์ก็คือ เราอะมองเห็นสุนัขแล้วที่วิ่งมาตัดหน้ารถขณะเรากำลังขับรถอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนตาเรามองเห็นมันก็มีข้อมูลส่งผ่านทางตา แล้วก็ผ่านเส้นประสาทต่างๆ วิ่งเข้าไปในสมองส่วนที่จะรับภาพนั่นเองนะครับ เมื่อสมองมาทำการแปลผลเรียบร้อยว่าเฮ้ยตอนนี้เห็นหมาวิ่งมาตัดหน้ารถอยู่ สมองก็จะทำการประมวลผลฮะว่าเราควรตอบสนองยังไงดี ควรทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ดี ควรทำยังไงกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ดีนะครับ เมื่อสมองประมวลผลเสร็จแล้วมันก็จะเกิดการสั่งการออกมาเป็น motor output ฮะ ซึ่งก็แน่นอนการตอบสนองมันคงไม่ได้เหมือนกันในทุกๆสถานการณ์เนาะนะครับ อย่างเช่นสถานการณ์ทั่วๆไปเราก็อาจจะอ่ะมีหมาวิ่งมาตัดหน้าแล้วก็เหยียบเบรกถูกไหมครับ แต่ว่ามันก็คงมีบาง สถานการณ์ที่ที่สมองไม่คิดแบบนั้น อย่างเช่นรถกำลังวิ่งด้วยความเร็วเกือบเกือบร้อยยี่สิบนะครับตามกฎหมาย แล้วก็ ฝั่งซ้ายมือมีรถบรรทุก ฝั่งขวามือมีรถกำลังวิ่งแซง ข้างๆถนนเป็นต้นไม้กับเสาไฟฟ้าเต็มเลย ถ้าเราแล้วก็ข้างหลังรถอาจจะมีรถวิ่งจี้ท้ายมาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกอย่างรุนแรงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยสมองอาจจะไม่ประมวลผลแล้วสั่งการให้เหยียบเบรก แต่สมองอาจจะประมวลผลให้ขับต่อไป นะครับ แล้วก็อาจจะชนหมาแล้วก็อโหสิกรรมกัน ก็ก็ก็เป็นการตอบสนองอีกแบบหนึ่งในสถานการณ์ที่มันต่างกันไปนั่นเอง ซึ่งพวกนี้สมองจะเป็นตัวคิดให้ว่าจะตอบสนองยังไงดี ก็คือมันเป็นตัวประมวลผลนั่นแหละนะครับ โดยอาศัยข้อมูล input ทั้งหมด ไอ้ข้อมูล input ที่ว่าถนนเป็นยังไง ข้างซ้ายมีรถวิ่ง ข้างขวามีรถวิ่ง ข้างซ้ายมีรถจี้ท้ายมาอย่างเงี้ย มันก็เป็น input ที่เข้ามาในสมองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสมองมันรับรู้ input ทุกอย่างแหละ สุดท้ายมันก็เลือกการประมวลผลแล้วก็การตอบสนองที่มันเหมาะสมที่สุดนั่นแหละนะครับ โอเค อันนั้นก็คือการ introduce ว่าสมองมันทำงานคร่าวๆยังไงนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นส่วนของเนื้อหาจริงๆในบทนี้แล้วนะครับ ด้วยความที่เนื้อหาในบทนี้กล่าวถึงโครงสร้างต่างๆในในในระบบประสาทที่มันสำคัญเนี่ย เราก็จะเริ่มเริ่มจากการกล่าวถึงจาก bullet บนสุดก่อนก็คือเรื่องของ หน่วยเล็กที่สุดเลยนะครับใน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 เนื้อเยื่อประสาทก็คือเรื่องของ neuron ก็คือตัวเซลล์ประสาทนั่นเอง นะครับแล้วก็เรื่องของ synapse นะซึ่ง synapse ก็คือการเชื่อมต่อกันระหว่างเซลล์ประสาทนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาทั่วไปของ neuron นะครับ neuron ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ประกอบไปด้วยตัวเซลล์เนาะหรือว่า cell body นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณที่มีไซโตพลาซึมมีนิวเคลียสตามที่อาจจะพอรู้จักกันตอนเรียน วิทยาศาสตร์มามาในอดีตนะครับ ก็เป็น cell body คือเป็นตัวเซลล์นะครับ แต่ว่า neuron ไม่ได้มีแค่ cell body ฮะแต่มันยังมีแขนงยัวเยียฮะซึ่งแขนงเนี่ยมันก็มี สอง แบบเนาะมีแขนงที่เป็น dendrites กับแขนงที่เป็น axon นะครับ dendrites เนี่ยเป็นแขนงที่ทำหน้าที่ รับข้อมูลจากเซลล์ประสาทก่อนหน้านะครับ คือเซลล์ประสาทก่อนหน้าเนี่ยเวลามันส่งข้อมูลเนี่ยมันไม่จะส่งข้อมูลมาที่ dendrite ฮะ แล้วข้อมูลจาก dendrite เนี่ยก็จะวิ่งมาที่ cell body แล้วข้อมูลจาก cell body เนี่ยก็จะส่งผ่านไปยังแขนงที่เอาไว้ส่งข้อมูลไปยังเซลล์ถัดไปคือส่งก็คือเราเรียกแขนงเนี่ยว่าเป็น axon นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เซลล์ประสาทก็ประกอบด้วยตัวเซลล์ก็คือ cell body แล้วก็มีแขนงที่ใช้รับข้อมูลจากเซลล์ก่อนหน้าก็คือ dendrite แล้วก็แขนงที่ใช้รับข้อมูลไปยังเซลล์ประสาทต่อไปก็คือ axon นั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อข้อมูลของเซลล์ประสาทเนี่ยแน่นอนเอ่ออย่างในสไลด์นี้เนี่ยก็คือเซลล์สีหนึ่งก็คือก็คือแทนเซลล์ประสาทตัวหนึ่งเนาะนะครับอย่างเช่นก็ในรูปนี้ก็มีเซลล์ประสาททั้งหมดห้าตัวด้วยกันก็มีห้าสี นะครับแต่ละตัวก็มี cell body มี dendrite มี axon ตามที่ได้กล่าวไปในสไลด์เมื่อกี้เพียงแต่ว่าสไลด์นี้ทำหน้าตาให้มันดูง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับ ก็ synapse ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นที่เชื่อมต่อนะครับระหว่าง axon ของเซลล์ประสาทเซลล์หนึ่งซึ่งมันก็มักจะเชื่อมไปยัง dendrite ของเซลล์ประสาทอีกเซลล์หนึ่งเนาะอย่างก็ยกตัวอย่างเช่น ดูดูตัวเซลล์ประสาทสีเขียวอ่อนที่เชื่อมไปยังสีแดงนะครับก็คือเป็นเป็น synapse ที่เกิดขึ้นบริเวณ แอ็กซอนของเซลล์ประสาทสีเขียวอ่อนไปยัง dendrite ของเซลล์ประสาทสีแดงนั่นเองนะครับ แต่รูปนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วแอ็กซอนของเซลล์ประสาทก่อนหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเกิด synapse บริเวณ dendrite ของเซลล์ประสาทตัวต่อไปเนาะแต่มันอาจจะอาจจะยังเกิดบริเวณตัว cell body ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเซลล์ประสาทสีเขียวเขียวเขียวฟ้าฟ้าน้ำทะเลเนี่ยนะครับที่ไป synapse กับ ตัวเซลล์หรือว่าหรือว่า cell body ของเซลล์ประสาทสีแดง หรือว่าสีแดงไปสีส้มเช่นกันนะครับ นอกจากนี้มันยังมี synapse ที่เกิดขึ้นบริเวณแอ็กซอนของเซลล์ก่อนหน้าไปยังแอ็กซอนของเซลล์ต่อไปด้วยนะนะครับอย่างเช่นตัวเซลล์ประสาทสีม่วงนะครับที่บริเวณ synapse เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสีแดงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว synapse เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นบริเวณไหนก็ได้นะครับอาจจะเป็น จากแอ็กซอนของเซลล์ก่อนหน้าไปยัง dendrite ของเซลล์ต่อไปแอ็กซอนไปยัง cell body หรือว่าแอ็กซอนไปยังแอ็กซอนก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง การส่งข้อมูลของ ของกระแสประสาทผ่านทาง synapse เนี่ย synapse บางประเภทเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในเซลล์ประสาทแล้วก็ไหลตามแอ็กซอนแล้วไฟฟ้าเนี่ยก็ไหลไปยังเซลล์ถัดไปเลยก็ได้นะครับแต่ synapse ประเภทอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นประเภทที่ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ละกันนะครับต้องมีการส่งผ่านข้อมูลผ่านสารเคมีนะครับก็คือบริเวณที่เป็นที่ว่างเล็กๆนะครับที่เชื่อมระหว่างเซลล์ก่อนแอ็กซอนของเซลล์ก่อนหน้ากับบริเวณของเซลล์ต่อไปเนี่ยมันก็มีที่ว่างอยู่แล้วมันก็ต้องใช้สารเคมีเนี่ย ในการเชื่อมข้อมูลนะครับ สารเคมีเนี่ยก็เรียกว่าเป็น neurotransmitter นะครับหรือว่าหรือว่าสารสื่อประสาทถ้าแปลเป็นไทยแปลว่าสารสื่อประสาทนะฮะ ซึ่งจากสไลด์นี้ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆสารสื่อประสาทเนี่ยมีหลายชนิดเลยนะครับ แต่ชนิดที่สำคัญที่สุดคือชนิดที่อยู่ในกรอบฝั่งซ้ายมือฮะที่เขียนว่าเป็น amino acid เนี่ยซึ่งเป็นชนิดที่เป็น small molecule neurotransmitter เนี่ยนะครับก็คือชนิดที่เป็นกรดอะมิโนนะครับโดยสองตัวที่สำคัญมากๆซึ่งเป็น major amino acid ที่ใช้เป็นสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยก็คือกลูตาเมตนะฮะหรือว่า จี แอล ยู กับ กาบา นะครับก็คือสองตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยโดยที่กลูตาเมตเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่กระตุ้นเซลล์ประสาทตัวต่อไป นะครับ ส่วนกาบาเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ยับยั้งเซลล์ประสาทตัวตัวต่อไป แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า synapse ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเซลล์ประสาทตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่สองเนี่ย จริงๆ มันอาจจะเป็นการที่ว่าเซลล์ประสาทตัวที่หนึ่งเนี่ยไปสั่งการให้ตัวที่สองทำงานต่อไปก็ได้นะ โดยใช้กลูตาเมตเป็นสารสื่อประสาท หรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะ ก็คือเซลล์ประสาทตัวที่หนึ่งเนี่ยไปยับยั้งเซลล์ประสาทตัวที่สองก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้ก็คือมันใช้ GABA เป็นสารสื่อประสาทนั่นเองนะครับ เพราะว่ากลูตาเมตทำหน้าที่กระตุ้นเซลล์ประสาทตัวต่อไป แต่ว่า GABA เนี่ยทำหน้าที่ยับยั้งเซลล์ประสาทตัวต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคฮะ อันนั้นก็คือเรื่องของเอ่อตัว neuron กับตัว synapse นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปก็จะจะเป็นเรื่องของโครงสร้างที่เป็น gross anatomy คือเป็นโครงสร้างในภาพรวมนะฮะของเอ่อของ ซี เอ็น เอส หรือว่า Central Nervous System หรือว่าระบบประสาทส่วนกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะพอมีความรู้มาบ้างว่า ถ้าดูรูปซ้ายสุดเนี่ยก็คือเซลล์ระบบประสาทของเราเนี่ยก็ส่วนกลางของเราเนี่ยนะ ซี เอ็น เอส เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยสมองและไขสันหลังเนาะสมองก็คืออยู่บนหัว แล้วก็มีส่วนยาวๆยื่นลงมานะครับ ก็คืออยู่ในอยู่ในกระดูกสันหลังนั่นเองก็คือเป็นไขสันหลัง นะครับ ทีนี้ถ้าเรา move มาที่รูปกลางฮะก็คือมันก็จะเป็นรูปที่ผ่าในแนวกึ่งกลางเนาะจากจากหน้าไปหลังเนี่ยของสมองนะครับ ผ่ากลางออกมาก็จะเห็นหน้าตาสมองเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อซึ่งมันก็จะตัวสมองเองเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยส่วนบนก็คือเป็นสมองใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นยื่นๆลงมาเนี่ยก็จะคือจะเป็นส่วนของก้านสมองนั่นเองนะครับ ซึ่งก้านสมองเนี่ยเราคงไม่ได้เน้นย้ำในในบทเรียนในโมดูลหรือว่า session ทั้งหมดนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ computational neuroscience เท่าไหร่นักนะฮะ ส่วนที่เราจะเน้นย้ำก็คือตัวสมองใหญ่ ซึ่งก็มาดูรูปขวามือฮะ สมองใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น cerebrum เนาะนะซึ่ง cerebrum เนี่ยจริงๆมันก็ประกอบไปด้วยหลาย ๆ ส่วนนะครับ ถ้าให้พูดย่อยๆก็คือมันก็ประกอบไปด้วยตัว cerebral cortex หรือว่าตัวตัวตัวผิวสมองนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการคิดในการคำนวณในการประมวลผลต่างๆ เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพระเอกของของบทเรียนต่อๆไปทั้งหมดนะฮะตัว cerebral cortex เนี่ยนะครับ แล้วก็ยังจะมี structure ที่มันอยู่ลึกลงไป โครงสร้างที่มันอยู่ลึกลงไป ซึ่งแสดงเป็นสีๆนะ สีฟ้า สีม่วงเนี่ยนะครับ ในที่มันอยู่ลึกลงไปใน cerebrum เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น basal ganglia นะครับ พูดง่ายๆคือตัว cerebrum หรือว่าสมองใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็ประกอบไปด้วย cerebral cortex หรือว่าผิวสมองนะครับ กับตัวที่มันอยู่เนื้อที่มันอยู่ลึกลงไปก็คือเป็นเป็น basal ganglia นั่นเอง โดยที่ ถามว่าตัว cortex กับตัว basal ganglia มีการเชื่อมต่อกันไหมก็จะบอกว่ามีนะนะครับ ซึ่งก็ไอตัวที่มันเชื่อมต่อเนี่ยก็คือเป็นเส้นใยประสาทเนาะก็คือเป็น nerve fiber ซึ่งเวลาที่เราไปผ่าดูสมองเนี่ยเราจะพบว่าไอตัว nerve fiber เนี่ยมันเป็นสีขาวๆนะครับ ในขณะที่บริเวณที่เป็นตัวเซลล์ไม่ว่าเป็น cerebral cortex หรือว่าตัว basal ganglia ที่มันอยู่ลึกลงไปเนี่ยจะเป็นสีเทาๆหน่อย สีเข้มๆกว่าหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็น cortex กับเป็น basal ganglia เนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น gray matter คือเป็นเนื้อเนื้อสมองส่วนเทา นะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นเส้นประสาทที่มันเชื่อมต่อเนี่ยที่เป็น nerve fiber เนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็น white matter ฮะคือเป็นเนื้อสมองส่วนขาวนั่นเองนะครับ โอเคฮะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปเราจะโฟกัสที่ผิวสมองหรือว่า cortex นะครับ ซึ่ง cortex เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นหลาย ๆ หลาย ๆ lobe เนาะคือหลาย ๆ กลีบนะครับ กลีบที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็น frontal lobe นะฮะก็คือสมองส่วน front ก็คือข้างหน้าเนาะ frontal lobe นะครับ ซึ่งตัว frontal lobe เนี่ยก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ motor function คือการสั่งการ หรือว่าการคิดในเชิงขั้นสูงอ่ะเป็น executive function เป็นสำคัญนะครับ จาก frontal lobe เนี่ยถ้าเราจะ move มาข้างหลังเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งเส้นหนึ่งแล้วก็เป็น central sulcus นะครับ ซึ่งมันจะแบ่ง frontal lobe กับ parietal occipital แล้วก็ temporal lobe อย่างชัดเจนนะครับ parietal lobe เนี่ยทำหน้าที่รับความรู้สึกสัมผัสหรือว่า somatic sensation นะครับ occipital lobe ซึ่งอยู่บริเวณท้ายทอยเนี่ยนะครับทำหน้าที่รับรับภาพนะฮะที่เป็น visual sensation ส่วน temporal lobe ซึ่งอยู่บริเวณขมับสองข้างเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับเสียงหรือว่า auditory sensation รวมทั้งยังอาจจะเป็นที่เก็บความรู้ต่างๆ ที่เป็นความรู้รอบตัวหรือว่า semantic knowledge ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว central sulcus เนี่ยมันก็เหมือนแบ่ง frontal lobe ซึ่งเป็นสมองส่วนที่เอาไว้สั่งการเป็นหลักเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับก็คือเป็นสมองส่วนที่อยู่ซีกหน้านะครับกับสมองส่วนที่มันอยู่หลังต่อ central sulcus คือ parietal occipital กับ temporal lobe เนี่ยก็เป็นเหมือนสมองส่วนที่ใช้รับความรู้สึกเป็นหลัก คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ sensory information เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็น parietal occipital หรือว่า temporal lobe นั่นเองนะครับโอเคฮะอันนั้นก็คือเรื่องของโครงสร้างโดยภาพรวมของ ซี เอ็น เอส นะครับ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเราโฟกัสลงไปใน cortex เนี่ย มันก็จะมีการจัดเรียงตัวของ neuron หรือว่ามี cytoarchitecture ที่มันอยู่ใน cortex หรือว่าเราอาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษรวมๆว่าเป็น cortical cytoarchitecture เนี่ยที่ที่เป็นแบบมีความจำเพาะในแต่ละบริเวณทำให้มันมีการแบ่งบริเวณออกมาเป็น Brodmann area ได้นะครับ อาจจะพูดแล้วดูดู abstract ดูไม่เห็นภาพ ถ้าทำให้เห็นภาพขึ้นเนี่ยก็คือก็คือเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือใน cortex ที่เราบอกว่าเป็นผิวสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวสมองใน lobe ไหนก็ตามเนี่ยจริงๆก็จะมีหก layer นะฮะคือแบ่งเป็น หก ชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีตัว neuron กับตัว dendrite กับ axon ของมันที่วิ่งกันดูยัวเยียนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเซลล์อื่นที่ไม่ใช่ neuron ด้วยนะครับ อาจจะมีเซลล์ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น glia cell เนาะอย่างเช่น glia cell ก็คือเป็นเซลล์ที่ช่วยค้ำจุนการทำงาน หรือว่าค้ำจุนโครงสร้างของ neuron นะครับ ซึ่ง glial cell ก็มีหลายประเภทเนาะซึ่งประเภทที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือตัว astrocyte นะครับก็คือเป็นตัวคอยค้ำจุนโครงสร้าง แล้วก็ support เรื่องของสารอาหารให้ neuron นะครับก็เป็น glial cell ที่มีความสำคัญที่สุด glial cell อื่นๆที่อาจจะอาจจะมีก็คือตัว oligodendrocyte นะครับก็คือทำหน้าที่ในการสร้าง myelin sheath ให้กับเซลล์ให้กับเส้นประสาทของเซลล์ประสาทนั้นๆนะฮะซึ่งตัว myelin sheath เนี่ยก็ก็มีหน้าที่ในการทำให้การนำกระแสประสาทมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ glial cell หลักๆ ที่เราควรจะพูดถึงก็มี astrocyte นะครับกับตัว oligodendrocyte นะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดเรียงในใน หก ชั้นนี้ นะครับในในบริเวณผิวสมอง ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยโดยคุณบรอดแมนเนี่ยเขาก็พบว่าในแต่ละบริเวณของสมองเนี่ยมันก็มีการจัดเรียง ตัวของเซลล์ใน หก ชั้นเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นบางบริเวณอาจจะมีเซลล์ที่แน่น ๆ ในชั้น สี่ บางบริเวณอาจจะมีเซลล์ที่แน่น ๆ ในชั้น ห้า บางบริเวณอาจจะไม่มีทั้ง หก ชั้น อาจจะมีแค่ สี่ ชั้นเป็นต้นนะครับ ซึ่งเขาก็เลยแบ่ง area ออกมาได้เป็นหลาย area ประมาณ สี่สิบ กว่า area ได้ ซึ่งคงไม่ได้เน้นย้ำให้จำแต่จะบอกเฉยๆว่า การที่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นคือในแต่ละบริเวณเนี่ยมันมีการจัดเรียงตัวของเซลล์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็บอกเป็นนัยๆว่าจริงๆแล้วหน้าที่การทำงาน ในแต่ละบริเวณของ cortex เนี่ยมันไม่น่าจะเหมือนกันนะนะครับคือแต่ละบริเวณที่เป็นที่เป็นแรงเงาเป็นจุดๆเนี่ยที่เป็นจุดเดียวกันเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าย้ายบริเวณไปเป็นที่แรงเงาอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งละนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ประมาณนี้ว่าในแต่ละบริเวณของของ cortex เนี่ยมันน่าจะมีฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง นะครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงในบทนี้เนี่ยก็จะบอกจะบอกคร่าวๆว่า cortex คนเราเนี่ยที่เราบอกว่ามีการจัดเรียงตัวเป็น หก ชั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเรามาดูในอีกแนวหนึ่งคือในแนว vertical เนี่ยคือ หก ชั้นมันเป็นการดูในแนว horizontal นะนะครับ แต่ถ้าเราดูในแนว vertical เนี่ยมันจะมีลักษณะการจัดเรียงตัวที่เป็นแนวแนวเหมือนกับ columnar organization คือเหมือนกับเป็นบ้องๆเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในรูปจริงที่ที่ที่ได้จากการ reconstruction มาจากจากจาก cortex ในหนูเนี่ยนะครับหนู rat หนู rat เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าเออมันเหมือนมันเป็นคอลัมน์จริงๆนะอย่างเช่นถ้าดูในรูปนี้เนี่ยมันก็เหมือนมีมี cortex อยู่ทั้งหมด ห้า คอลัมน์เนาะ นะครับซึ่งมันก็ มีการศึกษาเชิงลึกต่อไป ซึ่งก็พบว่า ห้า คอลัมน์เนี่ยจริงๆมันมี discrete function ของมัน นะครับว่าคอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีหน้าที่อย่างเนี้ยเป็นโดยจำเพาะของมัน คอลัมน์ที่ สอง ก็จะมีหน้าที่อีกแบบหนึ่งคอลัมน์ที่ สาม ก็จะมีหน้าที่อีกแบบหนึ่งซึ่งโอเคมันอยู่ใน area ใกล้ๆกันอาจจะมีหน้าที่ที่ใกล้เคียงกันพอสมควร แต่ว่า มันเป็นหน้าที่ที่ unique ของแต่ละคอลัมน์นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละคอลัมน์เนี่ยจริงๆแล้วมันมี structure ที่มันย่อยลงไปอีกคือเป็น mini column นะครับ mini column ก็ก็คือเป็นหน่วยย่อยที่สุดคือเป็น functional unit ที่ย่อยที่สุดแล้วกันนะครับว่าอันนี้ถ้าเป็น mini column นั้นเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่จำเพาะ ต่อมันเท่านั้น แล้วมันก็ทำหน้าที่นั้นๆเลยนะครับเพียงแต่ mini column หลายๆอันที่หน้าที่ใกล้เคียงกันมากเนี่ยมันก็จะมาแพ็ครวมกันเป็น ห้า คอลัมน์แล้วในในสไลด์นี้ก็คือโชว์ทั้งหมด ห้า คอลัมน์นั่นเองในใน cortex ของหนู นะครับมันก็จะมีการจัดเรียงตัวประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่พูดไปในบทนี้นะครับ ก็ส่วนแรกสุดแล้วก็พูดถึงเรื่องของตัวเซลล์ประสาทคือ neuron นะครับกับวิธีการเชื่อมต่อคือ synapse ไปนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือเราก็พูดเรื่องของโครงสร้างในภาพรวมของ central nervous system นะฮะว่ามันก็มีสมองมีไขสันหลังใช่ไหมสมองก็มีส่วนที่เป็น cerebrum กับเป็นก้านสมอง ใน cerebrum ก็คือมีส่วนที่เป็น gray matter ประกอบไปด้วย cerebral cortex คือตัวผิวสมองกับตัว basal ganglia ซึ่ง cerebral cortex ก็คือเป็นพระเอกที่ใช้ในการคิดคำนวณในการประมวลผลต่างๆนะครับ แล้วก็มี white matter ซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่คอยเชื่อมต่อนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีพูดถึง white matter พอสมควรในบทในโมดูลต่อไปนะครับ ส่วน bullet ที่ สาม กับ สี่ อาจจะพูดไม่ละเอียดมากก็คือเรื่องของการจัดเรียงตัวของเซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cytoarchitecture ที่เป็นการจัดเรียงตัวในในในหก layer ในใน หก ชั้นของ cortex นะครับ ซึ่งทำให้มีการแบ่งเป็น Brodmann areas ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็เป็นการจัดเรียงตัวในแนวตั้งว่าเออมันมีมันแต่ละบริเวณเนี่ยมันมีการจัดเรียงตัวของเซลล์ที่ว่าแพ็กกันเป็นคอลัมน์นะครับ ซึ่งแต่ละคอลัมน์ก็มีหน้าที่ของมัน แล้วในแต่ละคอลัมน์เองเนี่ยก็จะมีมินิคอลัมน์ที่เป็นหน่วย functional unit ที่ย่อยที่สุดนะครับ ก็เป็นอันว่าเราจบสรุปบทนี้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ